สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์นะวันนี้เรามานั่งคุยกันถึงเรื่องตอนที่มีว่า คนเนี่ยที่มีองค์ทั้งหลายเนี่ยจะได้รับการยอมรับช่วง ช่วยคนไประยะหนึ่งระยะหนึ่งเนี่ยคือนานเหมือนกันนะครับเป็นสิบปีนะบางคนโอ้โหแบบมองโอ้โหแบบ ช่วยคนได้แค่สามปีห้าปีนะครับนะจะแบบเอาเหมือนกับว่าจะช่วยคนแบบว่าจะแบบว่าให้คนเขายอมรับเรามากๆ อะไรวะ นะ จะให้คนแบบยอมรับมากๆมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับนะเพราะอะไรเพราะว่า เราอ่ะต้องหัดช่วยคนร้อยแปดพันเก้าปัญหาส่วนมากเอาตรงๆเลยโหราศาสตร์จะตอบโจทย์ได้มากที่สุดแต่ถ้าคนที่แบบว่าจะไปช่วยด้วยการทำน้ำมงน้ำมนต์อะไรเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่แบบว่าสั้นมากแล้วไม่ค่อยมีคนเขาแบบไอ้นี่เท่าไหร่ น้อยที่จะมีคนโดนแบบเนี้ยนะแต่ส่วนมากอาจจะทุกข์ใจเรื่องการปัญหาในใจกันมากกว่า หลายๆคนก็พยายามนะพยายามพยายามจะช่วยคนแต่ผมเข้าใจนะคนที่ไม่แบบไม่ใส่ใจจะเรียนรู้อะไรมันก็ยากอ่ะอืม นะมันยากเพราะใจมันไม่เอามาตั้งแต่แรกอ่ะพูดตรงๆนะเอาล่ะเดี๋ยวจะทำการบูชาองค์เทพก่อนแล้วมานั่งคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหัง พรหมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาภะทา นามาอาอุเมกามะ ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพระมาณมุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเม
มหาราโภ
ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเม
มหาราโภ
โอมสีคเนสายานมหาโอมสีคเนส ย
ยนะมะหา
นะมหา โอมสีคเนสาย
โอมศรีคเน สายนะมะหา
นะมหา ก็มานั่งคุยกันนะถึงว่าคนเราเนี่ยที่แบบเป็นคนมีองค์ทั้งหลายเนี่ยเอาพูดพูดตามธรรมชาติของคนมีองค์นะคนมีองค์ที่สร้างบารมีไว้จะได้รับการยอมรับถามว่าจะได้รับการยอมรับเมื่อไหร่ อาจจะผ่านไปสักห้าปีสิบปีหรือยี่สิบปีมันอยู่ที่ความสามารถของแต่ละคน การที่จะได้รับการยอมรับนั้นมันไม่ใช่ว่าจะสร้างอย่างผมเนี่ยมาเข้ามายี่สิบห้าเนี่ยว่าคนจะเริ่มรู้จักผมก็รอไปสามสิบฝ่า นะอันนี้เรื่องจริง
เอ๊ะอะไรอ่ะ
นะเขาเขาไม่ให้แชร์ ออกเซ
เดี๋ยวมาอ่านก่อนเนี่ย
อืม มาครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชิลแรนและตามด้วยคำถามก็หลายๆคนก็ชอบพูดกับผมบอกว่าเนี่ยอาจารย์ทำไมการจะช่วยคนทำมันยากลำบากแท้ผมบอกว่าคุณมาได้ปีสองปี
ต้องเขาบอกให้ติดตั้งอ่ะจะต้องติดตั้งปะ
ไม่รู้เลยไม่ต้องไปติดตั้งก็ได้ออกก็ได้ไหม
หลายครั้งแล้วนะ
ไม่รู้เดี๋ยวอาจารย์โอ้เดี๋ยวขอทำงานก่อนคือเอาพูดตรงๆเลยนะเออบางทีเนี่ยเราเนี่ย ผมมานั่งคิดๆนะ กว่าคนคนนึงอ่ะที่แบบว่าทำงานเกี่ยวคนมีองค์กว่าจะมีชื่อมีเสียงเนี่ย บางคนใช้เวลายี่สิบปีบางคนใช้เวลาสามสิบปีบางคนใช้เวลาแค่เพียงสิบปีมันอยู่ที่ว่าจำนวนคนที่เขาช่วยเนี่ยมันเยอะขนาดไหนหนึ่งสอง เขาเอาสติปัญญาฝ่ายไหนเข้ามาให้คนมาช่วยคนพูดตรงๆนะตามหลักความจริง
อืม
หลายๆคนเนี่ยก็ บางทีบางคนก็ไม่ได้ไปศึกษาอะไรเลยก็ได้ให้แต่คำปรึกษานั่งคุยแล้วก็แบบทำแบบสวดมนต์ทำตาเหลือกๆอะไรเงี้ย <laughs> ผมเคยเจอนะผมเคยเจอนะสวดมนต์ทำตาเหลือกๆอะไรเงี้ยเออนะแล้วผมก็งงเหมือนกันแหละแล้วเป่าที่ไอ้คนนั้นสั่นเลย ผมก็นั่งคิดในใจเออมึงก็ได้เหมือนกันนะก็ถือว่าช่วยประเภทหนึ่งแต่กูช่วยอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่
เอาเอาเป็นว่าเขามีวิธีทางของเขา
ใช่การทำอ่ะมันวิธีใครก็วิธีมันนะเพราะฉะนั้นคนทรงเนี่ยเอาพูดตรงๆเลยถ้าเป็นแบบปัญญาบารมีเขาก็จะเอาคนเอาหนังสือยังไงเขาก็มีความรู้มีเทคนิคมีวิธีการแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นอยู่ที่ตัวของเขาถ้าเขาต้องการให้เราแก้ปัญหาให้เขานั่นก็คือตัวเขาอะต้องต้องแก้ปัญหาของตัวเขาให้ได้ก่อน
คือบางทีปัญหาบางเรื่องอะค่ะมันต้องใช้การคำนวณของการใช้โหราศาสตร์ตอบ
ใช่
มันไม่สามารถตอบปากเปล่าได้ มันต้องมีการเขาเรียกใช้วิชา
เช่นตก ตกดาวกาลีอะไรทำนองเงี้ยเออ
ใช้วิชาการน่ะแล้วแบบวิเคราะห์ออกมาตามหลักสถิติอ่ะ
อย่างปีนั้นคุณตกดาวกาลีไหมดวงมันถึงได้แย่เนี่ยเดี๋ยวมาปรึกษากับเราเนี่ยเราจะทำยังไงถึงจะดับดาวกาลีของกปีนั้นได้
อืม ดาวไหนดาวไหนเป็นกาลีตกภพเรือนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ตอบปากเปล่าไม่ได้นะเขาคือต้องศึกษาจริงๆ
ใช่ มันต้องมีเทคนิคส่วนบางบางคนเนี่ยพอพอพอเจอราหูเจออะไรในดวงเนี่ยก็จะมีวิธีแก้บางคนก็ใช้ตั้งกระทงเก้าช่องนะใส่กุ้งผ้าปลายยำทั้งหลายเนี่ยพอถึงวัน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 ก่อนวันพระวันศุกร์ดิบนะก็เป็นวันวันโกนเนี่ยเขาก็จะทำเป็นกระทงเนี่ยทิ้งทางสามแพร่ง
อืม
นะเพื่อเพื่อจะเส้นเราผีอะไรเงี้ยเพื่อให้ผีเนี่ยเอาเวรเอากรรมเอาเคราะห์เอาโศกไปเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะบางคนเนี่ยถึงขั้นตัดผมในวันเอาวันวันอังคารนะตัดผมตัดผมตัดเล็บตัดอะไรเงี้ยแล้วใส่กระทงไปในกระทงแล้วก็ลอยไปกับน้ำบางคนก็เชื่อนะ
เออนี้ถ้าเกิดเราไปทำเล็บใช่ไหม
ซึ่ง ก็ไปสิวันนี้ก็นี่ไงก็นี่ถึงทำทำทำรายการอยู่ตอนนี้ท่านอาจารย์โอ้พูดตรงๆเลยนะการที่ว่าจะช่วยคนเนี่ยบางที มันบางคนเนี่ยเขาคิดว่าสามปีสามปีห้าปีงะทุกอย่างจะสำเร็จคนจะรู้จักมันยากครับถ้าเราไม่มีสื่อถ้าเราทำสื่อไม่เป็นยิ่งยากใหญ่เลยบางคนเนี่ย รับมือถือไม่เป็นเอาพูดตรงๆเลยผมเห็นบางผู้ชายบางคนเนี่ยซื้อมือถือมาใหม่ขนาดรับมือถือรับไม่เป็นน่ะ
ยังไงรับมือถือ
ก็แบบว่าเขาโทรเข้ามาเราจะทำยังไงจะรับเขาได้เอออย่างเงี้ยเพราะว่า
อ๋อ จริงเหรอมีงั้นด้วยเหรอ
มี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 ผมรู้แบบคนอายุประมาณสักหกหกสิบแล้วอะประมาณหกหกสิบหกสิบห้า
อืม
มันไม่มันไม่ใช่หกสิบหกสิบห้าหรอกบางคนเขาไม่เอาอะไรเลยไม่เอาหนังสือไม่เอาอะไรใหม่ๆไม่เรียนรู้อะไรใหม่ๆเลยแล้วพอถึงเวลา
ไม่ทันโลกใช่ไหม
อืมมันไม่ทันต่อโลกพอไม่ทันเสร็จมันก็แบบแค่รับมือถือยังรับลำบาก
สมัยนี้สมัยนี้เอาตรงนะหมอดูนี่ต้องทันสมัยนะคะต้องรู้ข่าวสารบ้านเมืองรู้เทคโนโลยีนะ
อืม
อืม
ว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
ไม่งั้นเราตอบเขาไม่ได้บางคนเขาแบบว่ามาแบบว่าโลกสมัยใหม่ทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง
ใหม่แวบๆเลยนะพูดตรงๆนะว่าบางทีเนี่ยการที่เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันจำเป็นมากที่เราจะต้องเรียนรู้โลกกว้าง
อืม
นะถามว่าทำไมต้องเรียนรู้เพราะอะไรหนึ่ง
อืม
การเวลาไม่รอใครสองการพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญการพัฒนาตัวเองในที่นี้คือการนั่งทำรายการหรือการที่เรามองเห็นตรงนี้เราบอกครั้งแรกอะที่มีการไลฟ์สดอะผมมองเห็นโอกาสนี้คือผมเนี่ยเป็นคนที่ทำไลฟ์สดตั้งแต่ยุคแรกๆมาเลยนะ
แต่จริงๆแล้วอาจารย์โอ้ทำก่อน
ใช่
แต่อาจารย์ท็อปเนี่ยมาเห็นทีหลังว่าเอ้ยคนนั้นเขาก็ทำคนนี้เขาก็ทำ
เออ อืม
อาจารย์ท็อปเลยสนใจมั่ง
อืม
แต่ตอนแรกนะที่โอ้ชวนอาจารย์ท็อปไม่เอาเลยนะ
ขี้เกียจทำ
เออ
มันมันมันรำคาญเรื่องเรื่องอะแต่ว่า ผมคิดว่าผมมันตั้งตัดสินใจนะว่า
โอ้ก็เลยให้ดูในกลุ่มไงอาจารย์ท็อปนี่เขาก็ทำนะคนนี้เขาก็ทำนะใช่ไหมคนนั้นเขาก็ทำนะอืม
เราเราก็จำเป็นต้องทำเพราะว่าเราจะพยายามจะเข้ากับโลกสมัยใหม่มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะแบบว่าอยู่ในโลกเก่าจนแบบไม่รู้อะไรเลยแล้วทำอะไรไม่ได้มันไม่ใช่ไง
อืม
บางทีเราก็ต้องเรียนรู้ทำจนแบบ คนอื่นเขามองเราอีกแบบนะมองเราในแบบที่ที่เรียกว่าอะไรนะทำมากไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีนะก็โดนต่อว่าตำหนิคือคนคนไม่ทำอ่ะเขาเขาก็ตำหนิไอ้คนทำน่ะเขาไม่เขาไม่ตำหนิใครหรอกเพราะว่าเขาทำ
คือคือเราได้ได้ข่าวมาจากเพื่อนเพื่อนของเรานอกวงการคนหนึ่งอะ
อืม
ซึ่งเขาก็คลุกคลีอยู่ในวงการแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นหมอดูเขาบอกว่า
อืมอืม อืม
มีหมอดูมาบอกเขาว่า เนี่ยอิจฉาอาจารย์โออาจารย์ท็อปทำไลฟ์สด
เออ
เอ้า
ไม่ทำเองอะเนาะ
เรา มือถือตัวเองก็มีเป็นหมอดูใน เฟซบุ๊ก ทำไมก็ทำได้นี่ทุกคนทำได้ทุกคน
อืม ใช่ใช่ ก็หัวหัวข้อคราวนี้ก็เลยบอกว่านะเอ่อร่างทรงเนี่ยอาจจะช่วยคนยังไงก็ต้องช่วยแต่มันก็ต้องทิ้งเวลาถึงจะมีชื่อเสียงตอนหลังเอาเรื่องจริง
ถามว่าคนมีองค์ที่สร้างบารมีไว้จะได้รับการยอมรับ
ใช่จะได้รับการยอมรับได้ก็ต่อเมื่อคุณช่วยคนมาเยอะแล้วการช่วยคนในที่นี้มันไม่ได้ช่วยเกี่ยวกับว่าต้องต้องปลุกเสกของหรือต้องทำอะไรแต่มันมันเหมือนกับว่าให้ความรู้ความรู้ในที่นี้คือเรามานั่งพูดคุยกันตรงเนี้ยเนี่ยหน้าหน้ารายการเนี่ยผมก็เอาองค์เทพต่างๆเนี่ยมาวางในข้างหน้าเนี่ย
อืม
ผมเอามาทำเนี่ยเพราะว่าผมมาวางเพราะว่าผมผมพูดถึงว่าผมทำเนี่ยผมทำด้วยใจรักทำด้วยใจทำด้วยใจแบบว่ายอมรับนับถือท่านถึงได้มานั่งทำถามว่าเราทำเพื่ออะไร ที่เรามาพูดตรงนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะว่าคนที่สร้างบารมีมันไม่ได้สร้างง่ายๆนะบางคนสร้างมาสิบปียังยังไม่มีชื่อเสียงก็ยังมีอยู่เยอะบางคนสร้างมายี่สิบ สามสิบปีสร้างมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้สนใจเรื่องชื่อเสียงไม่ได้สนใจอะไรเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้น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 ไปเองถามว่าขึ้นเพราะอะไรเพราะใจมันไม่คิดอะไรเลย เพราะว่า คนน่ะจะรักหรือไม่รักเนี่ย มันขึ้นกับอะไรรู้ไหมหนึ่งเวลาสองประสบการณ์สามรู้จักไหมว่าจะทำอะไรในโลกนี้นะเขาบอกว่ากาละและเทศะนะกาละและเทศะหมายถึงว่าเราต้องดูว่ามันการเวลามันเป็นยังไงเทศะหมายถึงสิ่งที่เหมาะสมกับในเวลานั้นๆโดยตรง หลายๆคนเนี่ย ไม่ไม่ไม่ใส่ใจไม่สนใจแล้วแล้วพอตอนแก่ก็บอกโอ้ยฉันเป็นร่างทรงก็จริงแต่ฉันเออแก่แล้วไม่จำเป็นต้องไปช่วยใครพอคิดอย่างนี้เสร็จใช่ป่ะผมมานั่งคิดคิดอ่ะปู่ร่างปู่ศรีนารายณ์หกสิบห้านะโดนเท้าเขี่ยนอนกลางคืนโดนเท้าเขี่ยบอกให้มาเมืองไทยแกอายุหกสิบห้าแกยังมาเปิดตำหนักช่วยคนผมไม่นั่งคิดเลยว่าไอ้คนที่มันยังเด็กกว่าเนี่ยมันบอกว่าเออฉันไม่ต้องช่วยใครก็ได้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันคือมันคิดคนละแบบกันคนที่หัวสมัยใหม่ยังไงเขาก็ช่วยคนนะอืม
คือ
อาจารย์โอว่าต่อ
บางบางคนอาจารย์โอเห็นนะก็ยังอายุน้อยอยู่นะยังยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยสิบยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แต่ว่าพอเราบอกแนะนำว่าเออไป ไปเรียนไพ่สิอะไรอย่างเงี้ยก็ไปมันก็ไปนะเขาก็ไปนะเขาไปครั้งเดียวแล้วเขาก็
อืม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  ไปได้วันเดียวแล้วก็เลิกไป
แล้วก็ไม่ไปอีกเลยไม่เข้าใจบอกว่า พระแม่บอกว่าไม่ต้องเรียนก็ได้เอ้ยเราจะเถียงยังไงล่ะคะนี้
เราเฉยซะดีกว่า
เราเลย เราจะพูดกับเขายังไงเนี่ยเราก็ ทำอะไรไม่ได้นะคะ
อืม
ตัวเขาเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลย
มานะทิฐิเท่านั้นนะอืม
มีโอกาส มีโอกาสให้เรียนแล้วไม่ยอมเรียนเนี่ย
ไม่เอาเองไม่เอาเองนะ
เสียดาย เจอครูดีแล้วไม่เรียนเนี่ยนี่ก็น่าเสียดายนะคะ
เออผมอะจะได้เรียนโหราศาสตร์เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเอาตรงๆเลยนะ เขาเอาเงินมาให้ผมไปเรียนก็มีนะมีมีนะคนที่แบบว่าเคยบนไว้อะไรเงี้ยตอนนั้นอะจำได้ไหมเขาเอาเงินมาให้เขาไปเรียนอะจำได้ป่ะ เอาเงินมาให้ป้าป้าคนหนึ่งเออนั่นแหละเขาเอาเงินมาให้ผมไปเรียน
จำไม่ได้คุ้นๆอยู่อะ เหมือนเหมือนเป็นผู้หญิงเอามาให้จำไม่ได้แล้ว
ใช่แก่ๆแล้วแก่ๆเอามาให้แกเอามาให้หมื่นหนึ่งผมก็เลยไปเรียน
ตอนตอนช่วงนั้นน่ะเหรอช่วงที่เรียนน่ะเหรอ
เรียน เออก็ไปจ่ายไงตอนหลังไปเรียนคัมภีร์มหาสัตตเลขก็ไปเรียนนั่นไงเรียนลายมือไงสองอย่างไง
อ๋อ
เออตอนแรกเรียน
อ๋อนั้นเขาเขาให้มา
เขาให้มาอันนั้นเขาให้มา
โอ้ย
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกผมผมพูดเลยนะ คนมีสัจจะในโลกนี้มีไหมมีแต่ว่าตัวเราเนี่ย
ใช่ใช่ป้าคนนั้นปะ
ใช่ใช่อืมนะ
เอ่อ ที่ไปเรียนด้วยกันนะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกคนนึง
อ่า
อีกคนนึงแก่แล้วแกไม่ไม่สนใจเรื่องเรียนแกชอบอะไรอย่างงู้นอย่างนี้มากกว่านะแต่ว่าแกบอกแกจะไปขายขายที่แกได้มาสองแสนก็มาแบ่งให้หมื่นหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่ไปเรียนมันตะด้วยกันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนกันคนละคนกันพูดตรงๆเลยนะว่าโลกเนี้ย
ไม่ใช่
มันต้องขวนขวายมันต้องหาความรู้ใส่ตัวแล้วมันต้องช่วยคนจริงๆเพราะเราเนี่ยอยู่ในโลกเนี้ยเราต้องเจอคนมนุษย์หนีไม่พ้นมนุษย์อยู่แล้วโดยธรรมชาติเอาพูดตรงๆนะมนุษย์เนี่ยหนีไม่พ้นมนุษย์ถ้าร่างทรงคนไหนเนี่ยสร้างบารมีไว้ตั้งแต่เด็กจนโตสร้างมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคนก็ยอมรับเองแต่ถ้าเกิดไม่ไม่เคยสร้างบารมีเอาไว้สุดท้ายคนก็ไม่ได้ยอมรับถามว่าไม่ได้ยอมรับเพราะอะไรเพราะว่า เขาไม่รู้จักคุณนี่แล้วคุณทำอะไรให้เขาอ่ะใช่ไหมเหมือนมานั่งผมมานั่งพูดอยู่ตรงนี้คนรู้จักผมบางทีผมเดินไปอย่างเงี้ยอาจารย์โอไงเขาหวัดดีอาจารย์โอเลย อาจารย์โอใช่ไหมเออเขาแบบทำตาอย่างนี้เลยอาจารย์โอเปล่าแน่ฮะอาจารย์อาจารย์เขาเองนั่งบอกอาจารย์เขายังยังคิดในใจโอ้อาจารย์โอนี่ดีนะใครไปใครก็ทักแล้วนะเอออาจารย์โอเออนะจริงๆบางทีเนี่ยผมทำอะไรช่องผมอาจจะดูเล็กๆนะแต่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มีคนรู้จักเองอะนะถ้าคนไม่ทำเลยเนี่ยเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยจริงๆพอไม่มีอะไรเสร็จใช่ป่ะคนก็ไม่รู้จักไม่รู้จักเสร็จ ใครวะเนี่ยใครวะเวลาผ่านไปสามสิบปีหาได้ว่าไอ้ใครวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคนที่ทำทำแบบพวกผมเนี่ยทำทุกวัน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 อยู่อย่างเงี้ย
<laughs>
คนก็ต้องรู้จักเพราะว่าไอ้คนติดตามมันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเองอันนี้เรื่องจริงนะแต่ถ้าคนไม่ทำมันก็ไม่ได้อะไรจริง
น่ะ โอ ตอนที่โอสักประมาณปีที่แล้วมั้ง
เออ
โอดู YouTube ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ
เขา พูดสโลแกนเข้ารายการคนมีองค์เหมือนเราเลยอะ
เออ
เรายังสงสัยเลยทำไมพูดเหมือนเราเดะเลยวะ
เอออันนี้เรื่องจริงนะ
เออ
แต่ว่าคนมีองค์เนี่ยผมทำมาตั้ง
แต่เขาพูดไม่เหมือนเราแต่เขาเขาพูดสโลแกนก่อนอะ สวัสดีค่ะพบกับรายการคนมีองค์อะไรเงี้ยแบบ
อ่า
เอ๊ะ แต่เขาฟังแล้วเขาพูดไม่รู้เรื่องนะเออฟังไม่เหมือนอาจารย์ท็อปอะ
คืออาจารย์ท็อปเนี่ยอยู่ในดงมาเยอะ เห็นมาเยอะ
อะไรแบบว่าเป็นน้ำน้ำอะไม่เป็นเนื้อเหมือนอาจารย์ท็อปเลยอะ
อาจารย์ท็อปเนี่ยจะอธิบายคืออธิบายการที่นั่งนั่งอธิบายกว่าจะ
ใช่เป็นเป็นเป็นเหตุเป็นผลเลย
กว่าจะเล่ามาได้ถึงจุดนี้ได้คืออะไรรู้ไหมโอ้โหมันมันโดนจริงๆครับมันเจอมาเยอะแล้วกว่าจะเข้าใจเรื่องราวนี่มันมันต้องมันต้องมันต้องสัมผัสมาก่อน
ถ้าถ้าดู ดูดวงจากเลขที่วันเกิดนะ อาจารย์โอ้รู้อะไรรู้ป่ะ
รู้อะไร
คนเกิดวันที่เจ็ดอาจารย์เขาเกิดวันที่เจ็ด
อืม
คนคนเกิดวันที่เจ็ดเนี่ยเขาบอกว่านักเล่าเรื่องมากประสบการณ์
อืม อืม อ่าเอาละครับนะ
อืม
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับ โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะครับนะ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเสียงครู และตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมด้วยนะคะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมครับตามนี้ครับ เอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ก็
ไม่อ่านหน่อยอะ
อ่ะอาจารย์โอก่อนดีกว่านะ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์
โอสิริกรอภิรัตน์ภาษาอังกฤษนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
ตามนี้ครับนะเอาไปแล้วครับนะ สวัสดีครับ อืม